ได้ครับ รถอะไรนะ
นิ่มจัง
แต่ถ้ามันเร็วไปถ้ากลัวถ้าอย่างที่ผมบอกตรงนั้นนะครับ เราดันลง
จะดึง วันนี้มา ร่วมกิจกรรมกับ Kia Thailand นะครับผม วันนี้เราไปลองขับ Kia Carnival กัน
ส่วนอันนี้ค่ะเป็นเครื่องดื่มค่ะสามารถ
จากเราจะได้ทดลองรถแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้พบกับกูรู
บล็อกนี่จะรู้นะการรีวิวของเราก็ค่อนข้างจะเนิร์ดนะฮะก็ไม่ใช่จะเก่งเรื่องหลากหลายรูปแบบทั้งขับไปทำงานแล้วก็ไปทริป
นี่ เอาละฮะ ถึงเวลาไป test drive กัน Kia Carnival อยู่นี่แล้ว ปึ๊บได้ครับ คุณระดาเขาจัดการก่อน ผมนั่งข้างหลังใช่ไหมโอเค โอ้โห
รถอะไรนะ
รถอะไรนะ
นิ่มจัง
ปิดประตูเรียบร้อย มาพร้อม
ว่าแล้วชิปโทนบ้างไหมครับ
ยัง
ไงฮะ
ไม่ค่อย
ไม่เป็นไรถ้ารถมันติดเงี้ย
เป็นไงเบาะนุ่มอะฮะ
ถ้าหมดลูกค้ารีบไปชำระเดี๋ยวผมอาจจะใช้แบบสกัดนี้ แต่ถ้าเราชิดกับกล้องแล้วมองกล้องก็ได้เพราะกล้องมันไม่หลอกตาครับ
ลองกันเป็นแบบ 7 ที่นั่งนะครับ
ได้ครับ
นี่มันก็จะเบาะ
เบาะอยู่ขวามือจะเป็นไฟฟ้าครับ
7ที่นั่งจะ
มันจะมีตัวอย่างนี้
มีช่องทางเดินตรงกลางด้วย ฟึบ
โอเค
เป็น smart cruise คือเขาจะเร่ง
วันนี้เป็น
ให้เบรกให้ห้าม
คนนั่งเนาะให้แม่ขับ
ตรงนี้มันขึ้นมันคือ
ใช่ไหม
ทำงานเรียบร้อยแล้วครับ
สบายสบาย
ห้ามเบรกถ้าเบรกลูกค้าต้องเบรกสมมติลูกค้าลองเร่งไปครับเร่งไป
มาเป็นคนนั่งก็
ลองขับปกติ
นิ่มดีนะครับสำหรับ Kia Carnival นะฮะนี่ก็เป็น gen อะไรนะนี่รุ่น gen อะไรนะฮะ
Gen 4
Gen 4 แล้วนะครับ คือเคยลองขับเมื่อ Gen 3 แต่พอมาลอง Gen 4เนี่ยก็มีความโอทูกว้างขวางเยอะขึ้นนะ
ลูกค้าปล่อยเท้าได้เลย แต่
มี sunroof moonroof นะครับ2บานสำหรับรุ่นท็อป
แต่ถ้ามันเร็วไปถ้ากลัวถ้าอย่างที่ผมบอกตรงนั้นนะครับเรา
ทดลอง Kia Carnival นะครับ แต่ว่าข้างๆเป็น EV5
ตัดเบรกนิดนึง
ชิงดิง
นี่คือยกเลิกใช่ไหม ดันลงดันลงทีคือเซ็ตดันขึ้น
เก๋งอะไรเงี้ยเหมือนรถทั่วไปอ่ะแล้วก็ต้องยกให้คันนี้แหละ
พอรถพี่
ค่าเทอมผมครับ เอาละแวะฉี่แล้วก็ไปกันต่อ ประตูสไลด์ชอบเลย โอเคครับ สนุกมากมาเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ออกครับกดปุ่มแล้วยังไงต่อ ประตูสไลด์เข้ามาแล้ว โอ้โห มีที่บ้านเล่นทั้งวันแน่นอน เป็นไงครับ หลังจากได้ลองขับ test drive วันนี้
อยากได้มากเลยค่ะ นิ่มมากเลยค่ะ
ผมก็อยากได้
อะไรนะ
อยากได้
ผมก็อยากได้เหรอ
อ่ะวันนี้ก็ถือว่ามาลอง gen ใหม่เนาะแล้วเขาก็มีหลายสิ่งที่พัฒนาขึ้นมานะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวนะผมว่าเหมาะมากสำหรับรถ Kia Carnival นะฮะซึ่งตอนนี้เขามีทั้งแบบ11ที่นั่งแล้วก็7ที่นั่ง เมื่อกี้ไปลอง7ที่นั่งมาก็ถือว่าโอ้หรูหรามาเห่าจริงๆนะฮะแล้วก็ถือว่าราคาไม่ได้ แพงมากนะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถ้าใครที่มีครอบครัวนะ Kia Carnival ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีครอบครัวกันด้วยนะครับ ขอบคุณกิจกรรมดีๆจาก Kia Thailand นะครับ ที่วันนี้ชวนมา test drive Kia Carnival นะฮะ เอาเป็นว่าถ้าตังค์ครบเมื่อไหร่นะครับ เจอกันนะครับสำหรับ Kia Carnival
ครับ
เห็นไหมการันตีจาก เด็กน้อยคนนี้นะครับ นั่งเมื่อกี้สนุกมากเนาะ เออสักคันไหม
ฮะ
เอาสักคันไหม
ได้
ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย
จะไปเอาค่ะ
<laughs>